เหยื่อพี่น้องโอ้ย ใส่เบ็ดกัน เหยื่อก็หายาก เหยื่อใส่เดือนครับนี่ ใส่เบ็ดครับ เอาใส่เบ็ดพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งนะครับไม่ได้ใส่เอาลุยครับ
อาทิตย์หนึ่งนะครับ ไป
เก็บภาพบรรยากาศตอนแรกครับ มืดฝนมาแล้ว
ตอนเช้าๆลมวีๆครับโอ้ยคือสิ เข้าหน้าหนาว สิบหกกันยาแล้วครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าสิบเจ็ดครึ่งเดือนของกันยาแล้วครับ ยามเบ็ดครับ คืนนี้ บ่ได้มายามฝนตก หลังแรกหลังแรก โอ้ อยู่บ่โอ้ บ่อยู่ แสดงมันถือเลยนี่ ว้าย เมื่อคืนบ่ได้มายามมันก็เลย หลุดครับ ฮะฮะ เนาะเนาะ โอ้ ขาวน้อยพี่น้อง โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว มาจะใส่ เอามาแต้มหนึ่งครับเก็บ หลังต่อไป บ่ได้มายามดึงดึง หลอนนะบ่ได้มายาม นะ บ่ถืออู้ถืออยู่ตัวนี้ ปกจนปกจน โอ้ย เจ็บครับรุ่นปวดเลย ได้อยู่ครับมื้อนี้ครับ
เอาเก็บครับ
ปลากระจนครับแจม เก็บ
หอยมันไข่ เนี่ย หอยเชอรี่ครับ กำลังไข่เลยเอาปล่อยมัน ตัวเดียวพี่น้องโอ้ยคือบ่ถึกเมื่อคืนบ่ได้มายาม ฝนลงเม็ด ดึงดึง เนี่ย บ่ถึก จมเลย อยู่บ่ล่ะ โอ้ บ่อยู่ครับ หลายหลังนะครับ โอ้ตาย มาดูครับ โอ้โอ้นึกว่าสิบ่ได้ เราค่อยถือเลยครับส่วนหลายบ่ถือครับ เอ้าหลังนี่ก็ได้ทุกคน จมเลยอยู่บ่ เด้บ่อยู่เบิ่งตัวเอียนพี่น้องโอ้ย สำนี้ก้อยนี่แหละ เอาเก็บ บ่มาดมาได้ครับมื้อนี้ แต่เห็นหอยครับโอ้ โหนะ หอย เสียวหอยแล้วครับ โอ้ ฮะปลาสามตัว ได้หอยครับ เชอรี่ครับเมื่อนี้บุปานใดครับพอปลดอีหลีมื้อนี้ได้ปลด บ่ถึก ไปแล้วครับ หอยครับ อืม